แม่แม่แม่ ผมอยากกินขนมกล้วยฮะ
กะคาชักใบตองอยู่จะให้ไปทำหนมกล้วยยังไงล่ะ
อู้กันเห็นกล้วยแม่เยอะไงแม่ทำขนมกล้วยหนูกินหน่อยได้ปะ
เออเออก็ได้ เราได้ใบตองกันแล้วไปกันเลย เรามาฉีกใบตองกัน เดี๋ยวเริ่มเย็บกระทงกันไม่ใช่กระทงหลงทางนะกระทงหนมกล้วย
แค่นี้
แค่นี้
เดี๋ยวมะหมี่จะทำการขูดมะพร้าวนะคะ <laughs> มา พอใครจะจ้างไปขูดได้ไหมคะเนี่ย <laughs> เรียบร้อยแล้วครับผมนี่มะพร้าวดำเนิน <laughs> มะหมี่ขูดเสร็จแล้วนี่ครับผมไปเริ่มทำขนมกันเลย
ปอกกล้วย
อันนี้เด่นเลย
มึงจะมาสอนกูหน่อยเลย
อ๋อผมสอนลิงปอกกล้วยเอาไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลิงปอกกล้วย
เดี๋ยว สอนจังสอนกูจังเวลากูสอนไม่เคยจะจำ
แกไม่ใช่ครูอ่ะ
ก็แม่แม่มึงอ่ะ
ครูมาแล้ว อ้าว
ยังไม่ใช่ครู
มันเน่าอ่ะน่ะ
ไปไปไป ยำกล้วย
มันแล้วเป็นขี้แล้วนะมันจะกินได้
เรื่องของมึงมึงจะกินได้ไม่ได้อ่ะ
เนี่ยมันแกขยำกล้วยแล้วเป็นขี้แล้วมันกินได้
สรรหาเนาะมึงเนี่ยไอ้ที่ดีๆมึงก็ไม่พูดเนาะ
อ๋อเล่นเป็นโจ๊กก็เลย
เออ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน มะพร้าวขูด น้ำตาลทราย
ลิปสติก
เกลือ เอาให้เข้ากัน น้ำกะทิ
เป็นลูกเขยก็ต้องดูแลแม่ยายนะครับอ่าซับซับหน้าซับแก้มหน่อย
ไม่ต้องกูดูแลตัวเองได้
อุ้ยนิดหน่อย
ข้างนี้ข้างนี้
แสดงแสดงสามเจค่ะ โอ้แม่เหนื่อยไหม
หน้าผาก หน้าผาก
เหนื่อยไหมโอ้ยตัวร้อนนะเนี่ยอุ้ยตัวร้อน แม่ข้างเนี้ย อ่ะทำ เดี๋ยวไม่ได้กินวันเนี้ย
เดี๋ยวกูไม่ทำเดี๋ยวกูไม่ทำ
อ่า
เอาเอา
สูตรใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราจะตักใส่ถุงแล้วก็บีบใส่กระทงเอ้า เอา
ร้านที่แกยักษ์เนี่ยมึงเนี่ยเดี๋ยวถ้าไหลกูจะตบไป
ต่อ
ตบไป
ต่อไปเอากระทงวางครับมา นี่วางเลยมีทั้งยาวทั้งสั้น
ใส่เกลือ
ตัดถุงนะครับ
โรยมะพร้าว เรียบร้อยขึ้นตั้งไฟเลย
มาดูครับผม แต่แต่ว้าวมาครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนี่ขนมกล้วยสูตรยายตุ่ม อือหือ อร่อยมาก อืม
หิวอะ
อืม นัว อือหือเยี่ยมแม่เลย